นี่ก็เป็นวันใหม่แล้วนะเราได้ นอนหลับแล้วก็ตื่นขึ้นอีกครั้งหนึ่ง นอนหลับเรียกว่าลงภวังค์รักษาภพ หมายความว่า บุญที่เราทำมาในภพชาติก่อน ยังคงส่งผล ให้เราดำรงอยู่ในสุคติภูมิเป็นมนุษย์อยู่ นี่คือบุญของเรา ที่ยังอยู่ในภูมิมนุษย์ จิตตอนหลับเหมือนกับจิต ที่เป็นบุญที่นำเรามาเกิด หรือจะเทียบว่าภพชาติสุดท้ายตอนใกล้ตายจิตเราต้องผ่องใส วิบากผลจึงสืบต่อให้เราเกิดในภูมิมนุษย์ เรียกว่าบุญส่งผล ดังนั้นตอนนอนหลับจิตเหมือนบุญ ที่นำเรามาเกิด แต่ตอนนอนหลับเป็นวิบากคือเป็นผลของบุญจึงไม่ปรากฏสภาวะว่ารู้สึกอย่างไร เพียงแต่รู้ได้ว่าตื่นแล้วจิตผ่องใส เพราะฉะนั้นเมื่อตื่นก็คล้ายๆกับว่า จิตเหมือนกับบุญภพชาติที่แล้วที่นำเรามาเกิด และเหมือนตอนกลางคืนที่เราหลับสนิทนั่นแหละ เรียกว่าประภัสสร ดังนั้นคำว่าประภัสสรคือบุญเก่าด้วย วิบากผลคือภวังค์ที่เรารักษาภพส่วนมากก็คือตอนที่เรานอนหลับสนิทเพียงพอแล้ว พอตื่นมาก็รู้สึกว่าใจยังคงผ่องใสอยู่นี่เรียกว่าจิตประภัสสร ถ้าพุทธบริษัทฝึกจิตเป็น ไม่ให้อุปกิเลสจรมา จิตก็จะยังคงผ่องใสต่อเนื่อง และรวมถึงเจริญยิ่งขึ้นได้ แต่ถ้าไม่รู้วิธีฝึกจิตตอนตื่นก็ผ่องใสเพียงครู่เดียวประเดี๋ยวก็ไปรับอารมณ์ให้อุปกิเลสจรมาอีกแล้วจิตก็เศร้าหมองอีกแล้ว ก็ทำให้ไม่สามารถดำรงอยู่ในความเป็นโสภณะ คือความดี คือสภาวะจิตที่ดีได้ ดังนั้นพุทธบริษัท ก็เป็นบุญเหมือนกันที่เราได้สร้างไว้เราจึงได้พบกับพระพุทธศาสนา แต่ก็เป็นบุญใหม่นี่เองที่เราตั้งตนไว้ชอบ กระทำความเพียรโดยเหมาะควร บุญจะสืบต่อและเจริญยิ่งขึ้นไปได้ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ อิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวา เราได้รู้ว่า ชีวิตของเรานี้ที่ดำรงอยู่เป็นเพราะบุญ ยังคงรักษาอยู่ ก็ด้วยพระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และได้รู้ยิ่งขึ้นว่าถ้าเราสืบต่อกุศลเหล่านี้ให้ยิ่งขึ้นไป จะไม่เสื่อม จากความดี เชิญน้อมใจปฏิบัติธรรมตามพระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ในเบื้องต้น ระลึกถึงคุณของพระองค์ด้วยความนอบน้อม นั้น เป็นความดี ที่คนดี พึงกระทำ จะเจริญยิ่งขึ้นในธรรมวินัยนี้ได้ เชิญน้อมใจสู่คำว่า อิติปิโสภควา แม้เพราะเหตุนี้เพราะเหตุนี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงมีกิตติศัพท์งามฟุ้งขจรไป ในหมู่มนุษย์เทวดาพรหมตลอดหมื่นโลกธาตุ ด้วยพระคุณอรหัง เทียบอย่างนี้ว่า พอเราได้ยินคำว่าอรหังก็นึกถึงว่า เรากำลังมองพระพุทธรูปอยู่ จิตเปลี่ยนคือนอบน้อมทันที มีความหมายว่า ทรงเป็นผู้ห่างไกลจากกิเลสทั้งหลาย สถิตในที่ห่างไกลจากกิเลสทั้งหลาย ทรงเป็นผู้ห่างไกลจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองเร่าร้อนทั้งปวง และทรงละวาสนาของกิเลสคือความคุ้นเคย ที่เนื่องด้วยกิเลสนั้นๆตั้งแต่อดีตชาติ เมื่อพระองค์ทรงละความคุ้นเคยที่เนื่องด้วยกิเลสนั้นๆได้จึงทรงมีพระกิริยาอาการ ทางกายก็ตามทางวาจาก็ตามดีงามสูงสุด ทรงเป็นผู้กำจัดอริ ข้าศึก อริคือผู้ที่กระทำความเดือดร้อนต่างๆต่อตน ข้าศึกคือผู้ที่มุ่งจะเบียดเบียนตน แท้จริงแล้วคือกิเลสในใจเรานี่เอง ที่ก่อไว้ที่กระทำไว้ เป็นเหตุให้กระทำกรรมที่เป็นบาปอกุศลทุจริต และเวรภัยต่างๆจึงตามทันเรา นี้เพราะเราก่อไว้ ดังนั้น อริข้าศึกที่แท้จริงคือกิเลสในขันธสันดานของตัวเรานี่เอง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเป็นผู้กำจัดอริข้าศึกของพระองค์ได้แล้ว ด้วยอริยมรรคของพระองค์ ทรงเป็นผู้ทำลายกิเลส คืออวิชชาความไม่รู้ในอริยสัจสี่ และตัณหาความทะยานอยากแห่งจิต อันเป็นเหตุให้ทำกรรม ที่เป็นเหตุแห่งความเดือดร้อนในสังสารวัฏทั้งปวง ความเดือดร้อนเหล่านั้นสิ้นสุดลง ในขันธสันดานของพระองค์ ก็ด้วยศีลของพระองค์ด้วยพระวิริยะของพระองค์ด้วยพระญาณปัญญาของพระองค์ ทรงสิ้นกรรมด้วยศรัทธาของพระองค์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงกระทำกิจ ต่อการพ้นทุกข์ต่อพระองค์แล้ว ทรงแสดงปฏิปทาข้อปฏิบัติให้พุทธบริษัท กระทำกิจต่อตน กิจใดที่ตถาคต ควรแสดงตถาคตแสดงแล้ว ต่อแต่นี้เป็นกิจของพุทธบริษัททั้งหลายที่จะกระทำต่อตน ให้ถึงความบริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสในขันธสันดานของตน ระลึกต่อคำว่าอรหัง ด้วยใจนอบน้อมเคารพยำเกรง เป็นที่สุด ทรงเป็นผู้ประเสริฐสุดทรงเป็นพระอรหันต์ ทรงมีจิตบริสุทธิ์ผ่องใสปราศจากกิเลส ไม่มีความเศร้าหมองไม่มีความเร่าร้อนณภายในจิตของพระองค์ แม้ที่เราได้ยินได้ฟังก็เป็นบุญของเราที่รู้ว่ามีบุคคลที่ประเสริฐที่สุดเช่นนี้ แม้ใจเราศรัทธาก็เป็นบุญของเรา ที่เราได้ศรัทธาต่อผู้ที่ควรศรัทธา ที่สุดแต่เราต้องยกจิตใจเราต้องมั่นคงใจเราต้องเข้มแข็ง เชื่อมั่นมั่นคงต่อความดี ความดีภายนอกคือคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะมากระทบใจเรา ทำให้เรารู้สึกว่า แม้ เราก็มีความดีในใจได้ นี่เรียกว่าเป็นอาทิ ระลึกถึงคุณของพระองค์เป็นตัวอย่างให้เราน้อมใจเป็นอย่างนั้นตามไปด้วย ใจนอบน้อมมั่นคง ใจมั่นคง และอ่อนโยน มีสภาวะที่บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสอยู่ต่อหน้าอยู่ในที่สูงที่ประเสริฐ ตัวเรามองอยู่คือศรัทธาอยู่ ใจภาคเพียรอยู่ ไม่ใกล้นักคือไม่ดึงมาใส่ตัวไม่ไกลนักคือใจ เมื่อลอยเลื่อนลอยเผลอเรอไป นี่เรียกว่าอยู่ใกล้ตถาคตเนืองๆ คือระลึกด้วยความ สำรวมสงบในใจ เรียกว่าสติ ระลึกเนืองๆเรียกว่าอนุสติ ใจนอบน้อมเรียกว่าศรัทธาต่อตถาคต ใจภาคเพียรมีความบากบั่นไม่ทอดทิ้งธุระการงานกรรมฐาน ใจมั่นคงขึ้นเรียกว่าวิริยะกระทำความเพียรเจริญพุทธานุสติ ให้ผู้ปฏิบัติ ดำรงอยู่ในคุณความดีเหล่านี้เรียกว่าฝึกไปก่อนทำไปก่อนปฏิบัติไปก่อน เจริญพุทธานุสติไปก่อน ระลึกต่อคำว่า อิติปิโสภควา อะระหัง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเป็นพระอรหันต์ ระลึกต่อปรมัตถสภาวะ สภาวะอันประเสริฐว่า ทรงมีจิต บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลส ไม่มีความเศร้าหมอง ไม่มีความเร่าร้อนณภายในจิตของพระองค์ ใจเราติดตามไปคือผ่องใส ได้รับความร่มเย็นเป็นสุขมีความอบอุ่นใจ ใจไม่ระแวง จึงสงบ คุณความดีเหล่านั้นผลอานิสงส์เหล่านั้นทำให้จิตสงบ มีความสุขใจ จากความสงบ แม้ระลึกต่อคำเดิมว่าอรหังแต่รู้ว่ามีสภาวะจริงที่บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลส ที่ผ่องใส ที่สงบจากกิเลส รู้เพราะสภาวะจิตของตน สงบ ไม่เผลอเรอไป ระลึกด้วยคุณความดี สืบต่อเนื่องกันไปคือ ใจนอบน้อมเนืองๆใจมั่นคงขึ้นอยู่เสมอ สำรวมสงบ แม้คำเดิมคืออรหัง ทรงเป็นพระอรหันต์ แต่คู่กับใจเรา ที่นิ่งตั้งมั่นเป็นสมาธิ เป็นหนึ่ง มีความสุขใจ มีความอิ่มใจ อันประณีต ละเอียด ลึกๆอยู่ข้างใน แต่ไม่ใช่เพ่งไปเพ่งไป เป็นสภาวะไม่ต้องชี้ไม่ต้องบอกว่าอยู่ที่ใด ให้ถือว่าเป็นสภาวะอันประเสริฐ ไม่นำตัวเราเข้าไปเกี่ยวข้อง และเมื่อใดคำว่า บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลส กลับเป็นว่า ตรงกับตัวเรา คำนี้ตรงกับตัวเรา จะได้ชื่อว่า เห็นตถาคตก่อนแล้วจะเห็นพระธรรมในจิตของตน แท้จริงแล้วคำว่า สภาวะที่บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสนี้ เป็นคุณอย่างยิ่งต่อตัวเรา กำจัดภัยคือกิเลส ภายในใจเรา นี้คือวัตถุประสงค์ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสคุณของพระองค์ แก่พุทธบริษัท เพราะทรงต้องการให้พุทธบริษัทเห็นกิเลสของตนนี้เอง เมื่อระลึกต่อคำว่า อรหัง บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลส แล้วรู้ขึ้นมาในใจว่า เป็นคุณประโยชน์ตรงกับจิตของตน เป็นความประเสริฐ ตน กำลังอยู่กับสภาวะนี้ จึงเห็นได้ว่าอดีตคือกองทุกข์สมุทัยเป็นเหตุทุกข์เป็นผลทั้งสิ้น ปัจจุบัน ไม่อยากก่อทุกข์ไม่อยากเก็บสะสมทุกข์ เหมือนแต่กาลก่อน จึงได้คุณอานิสงส์คือ พ้นทุกข์ ดับสมุทัยในจิตของตน จึงเลื่อนจาก การรู้ว่าแต่ก่อนจิตนิ่งตั้งมั่นเป็นสมาธินั้นยังมีฉันทราคะความเกาะเกี่ยวอยู่แต่ปัจจุบันจิตหลุดพ้น เพราะละฉันทราคะได้ จึงอยู่กับปัจจุบันคือความไม่มีตัวตน ว่างจากตัวตน ด้วยความที่ใจไม่ดิ้นรน ที่จะอยากรู้อยากได้เหมือนแต่ก่อน นี่เรียกว่า พระธรรมดับกองทุกข์ในขันธสันดานของตนเป็นตทังคะด้วยองค์ของปัญญาณปัจจุบันได้ ผู้ปฏิบัติดำรงอยู่ในปัญญา พ้นทุกข์ดับสมุทัยใจมั่นอยู่กับความไม่มีตัวตน ระงับความดิ้นรนแห่งจิตได้ คุ้นเคยแล้ว จึงจะรู้จักนิโรธว่า อยู่ด้วยภาวะแห่งความไม่มีกิเลสได้ อยู่ด้วยภาวะแห่งความไม่มีกิเลสได้นานๆ ใจมั่นขึ้นองค์มรรคมั่นขึ้น พระธรรมเด่นชัดปรากฏในใจ ไม่มีความสงสัย รู้ว่าใช่ เรียกว่าสัมมาปฏิปทา สภาวะทางองค์มรรค ที่ถูกต้องปรากฏในใจก็ได้ เรียกว่านิโรธปฏิปทา องค์มรรคนั่นเองมีคุณอานิสงส์ดับกิเลส ใจไม่ได้หล่นใจไม่เศร้าหมองดับกรรมที่จะมีเจตนาก่อและดับวิบาก ไม่ก่อวิบาก รวมถึงชนะวิบากกรรมเก่าได้ พอสมควรคือ แม้อารมณ์ใดๆมากระทบก็ไม่ใส่ใจได้ยังคงอยู่กับความว่างยังคงอยู่กับความไม่มีตัวตนได้ ด้วยพระธรรม ที่รู้ว่ารู้รู้ว่าใช่อยู่ในใจ เรียกว่าธรรมทิฏฐิ พระธรรมปรากฏในใจ ปัญญาดำรงอยู่ ต่างจากแต่ก่อนว่าแต่ก่อน เจริญสติรู้ว่าจิตสงบอยู่เสมอ เลื่อนเป็นสมาธิรู้ว่าจิตนิ่งตั้งมั่นอยู่เสมอ ประเสริฐขึ้นเป็นปัญญาไม่มีตัวตนอยู่เสมอ ประเสริฐขึ้นเป็นปัญญายิ่งขึ้น รู้ว่ารู้รู้ว่าใช่รู้ว่าถูกทางอยู่เสมอ จะถึงวิปัสสนา ด้วยความไม่ติดในสังขารกองทุกข์ทั้งปวง เห็นแจ้งอยู่เสมอ และบรรลุธรรม รู้ว่ารู้แจ้งแทงตลอดอริยสัจสี่อันเป็นโลกุตระ ได้ด้วยตน นี้เรียกเบื้องต้นว่าศรัทธาต่อตถาคตศรัทธาต่อศาสนาของตถาคตปฏิบัติธรรม ก็ได้ เห็นตถาคตเห็นธรรมเห็นธรรมเห็นตถาคตแม้โวหารนี้ก็ได้ เรียกโดยสภาวะว่า เจริญพุทธานุสติและเจริญมรรคมีองค์แปดสืบต่อก็ได้ เรียกตามลำดับขั้นว่าเจริญสัตทินรีย์วิริยินทรีย์สตินทรีย์ สมาธินทรีย์ปัญญินทรีย์ต่อเนื่องสมทบเพิ่มพูนไปก็ได้ เรียกรวมว่าเจริญสมถกรรมฐานแล้วยกจิตขึ้นสู่วิปัสสนากรรมฐาน แม้นี้ก็ได้ ทุกคำได้ทั้งสิ้นถ้าปฏิบัติถูกสภาวะแล้วได้ผลจริง สาธุ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โมรชาตกังโมรชาดกภาคเช้าพระบาลีคำแปล อุเทตยันจักขุมาเอกราชา พระอาทิตย์นี้เป็นดวงตาของโลกเป็นเจ้าแห่งแสงสว่างอย่างเอก หริสวันโนปัทวิปภาโส กำลังอุทัยขึ้นมาทอแสงทองสว่างไปทั่วปฐพี ตังตังนมัสสามิหริสวันนังปัทวิปภาสัง เพราะเหตุนั้นข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระอาทิตย์นั้น ซึ่งทอแสงทองสว่างไปทั่วปฐพี ตยัชชะคุตตาวิหะเรมุทิวสัง ข้าพเจ้าอันท่านช่วยคุ้มครองแล้วในวันนี้ พึงอยู่เป็นสุขตลอดวัน เยพามนาเวทคุสัพพธรรมเม พราหมณ์เหล่าใดเป็นผู้ถึงฝั่งแห่งเวทในธรรมทั้งปวง เตเมนะโมเตจะมังปาละยันตุ ขอพราหมณ์เหล่านั้นจงรับความนอบน้อมของข้าพเจ้า และขอจงคุ้มครองข้าพเจ้าด้วยนมัตถุพุทธานังนมัตถุโพธิยา ข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่พระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอนอบน้อมแด่พระโพธิญาณ นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยา ขอนอบน้อมแด่ท่านผู้หลุดพ้นแล้ว ขอนอบน้อมแด่วิมุตติธรรมของท่านผู้หลุดพ้นแล้ว อิมังโสปริตังกัตวาโมโรจรติเอสนา นกยุงนั้นเจริญพระปริตนี้แล้วจึงเที่ยวไปแสวงหาอาหาร